จากที่เราได้ทำการอัปโหลดข้อมูลของเราจากเครื่องคอมพิวเตอร์มาจัดเก็บใน Google ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในส่วนของเครื่องมือในการทำงานเกี่ยวกับไฟล์ข้อมูลกันนะครับซึ่งเราสามารถที่จะกดเลือกไฟล์ข้อมูลที่เราต้องการนะครับจากนั้นเราสามารถที่จะใช้งานตรงเมนูด้านบนตรงนี้หรือจะใช้วิธีการคลิกเมาส์ปุ่มขวาก็ได้เช่นกันนะครับ เพื่อเรียกเมนูการทำงานมาดูเมนูแรกนะครับเมนูดูตัวอย่างเราสามารถจะคลิกเลือกไฟล์จากนั้นกดดูตัวอย่างนี่ก็จะเป็นการดูตัวอย่างไฟล์ข้อมูลของเรานะครับหรือเราสามารถที่จะใช้วิธีการเปิดเปิดไฟล์ข้อมูลของเรานะครับจากตัวแอปพลิเคชันที่ทำการเชื่อมต่ออยู่ก็ได้นะครับ สำหรับเมนูแชร์กับเมนูรับลิงก์เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันในหัวข้อต่อไปนะครับมาดูเมนูย้ายไปที่นะครับอันนี้จะใช้ในการย้ายไฟล์ข้อมูลของเราไปจัดเก็บอย่างโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับเดี๋ยวเราจะย้ายไฟล์ของเรานี้ไฟล์นี้นะครับไปจัดเก็บไว้ในโฟลเดอร์ด็อกูเมนต์ตรงนี้นะครับ วิธีการก็คลิกเมาส์ปุ่มขวาจากนั้นเลือกย้ายไปที่ตอนนี้งานของเราอยู่ในโฟลเดอร์งานส่วนตัวนะครับเราสามารถจะกดออกกลับไปได้หรือจะดับเบิลคลิกเข้าไปในนี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะย้ายไปไว้ในตัวด็อกค e เมนตรงนี้นะครับก็ให้ทำการคลิกหรือว่ากดตรงนี้นะครับเพื่อเข้าไปยังโฟลเดอร์ สังเกตดูนะครับปุ่มก็จะเปลี่ยนไปว่าย้ายมาที่นี่แต่ถ้าอยู่ด้านนอกตรงนี้เราเลือกโฟลเดอร์อยู่แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะกดย้ายเพื่อเข้าไปยังในโฟลเดอร์นี้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็คลิกได้เลยหรือถ้าต้องการที่จะเข้าไปแล้วก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่ตรงนี้เราก็สามารถที่จะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาได้เช่นกันนะครับ เสร็จแล้วคลิกเครื่องหมายถูกแล้วก็กดย้ายมาที่นี่ได้เลยถ้าต้องการที่จะย,ย,ยกเลิกนะครับเราก็สามารถที่จะกดปุ่มเลิกทำตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวด็อก ument ที่เราสร้างไว้นะครับอันนี้นะครับโฟลเดอร์ onder, ไฟล์ข้อมูลของเราที่เราทำการย้ายมาก็จะมาจะเก็บอยู่ในนี้แล้วหรืออีกวิธีนึงนะครับ ในการย้ายไฟล์ข้อมูลเราสามารถที่จะใช้วิธีการลากและวางได้เลยก็วิธีการก็คือเราเลือกไฟล์ข้อมูลที่เราต้องการย้ายนะครับจากนั้นคลิกแล้วก็ลากสังเกตดูนะครับก็จะรวมไฟล์ข้อมูลของเราทั้ง3ไฟล์เอาไว้ด้วยกันนะครับแล้วก็เราก็ย้ายไปในตัวด็อก ument ตรงนี้ หรือจะใช้วิธีการลากไปยังโฟลเดอร์ของเราตรงนี้ก็ได้เช่นกันสมมติเราจะเอามาใส่ไว้ในนี้นะครับเราก็ใช้วิธีการกดแล้วก็ลากมาปล่อยในโฟลเดอร์ของเราลองกดเข้าไปดูในโฟลเดอร์นะครับไฟล์ของเราที่ทำการย้ายมานะครับก็จะถูกจัดเก็บอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการย้ายไฟล์ข้อมูลมาดูเมนูต่อไปเมนูเพิ่มไปยังรายการที่ติดดาวอันนี้ก็คล้ายๆกับการเพิ่มติดดาวให้กับโฟลเดอร์นะครับเพิ่มเสร็จก็จะมีดาวโผล่ขึ้นมาแล้วก็สามารถจะเข้าถึงไฟล์ของเรานะครับได้อย่างรวดเร็วผ่านเมนูที่ติดดาวตรงนี้ สามารถกดอีกครั้งหนึ่งนะครับนำออกจากการติดดาวเมนูต่อไปก็จะเป็นการเปลี่ยนชื่อนะครับก็คลิกเปลี่ยนชื่อตรงนี้เมนูดูรายละเอียดเราสามารถจะก,กดดูรายละเอียดไฟล์ของเราตรงนี้ได้นะครับดูกิจกรรมว่าเราได้ทําการเปลี่ยนแปลงข้อมูลเกี่ยวกับไฟล์ตรงนี้อะไรบ้างนะครับก็จะขึ้นรายละเอียดมานะครับ คุณอัปโหลดเมื่อเวลาเท่านี้นะครับเสร็จแล้วก็มีการย้ายไฟล์ของเรามาจะเก็บอยู่ในนี้นะครับสามารถกดอีกครั้งหนึ่งตรงนี้เพื่อปิดไปได้นะครับจากการเวอร์ชั่นนะครับอันนี้ก็เอาไว้สําหรับการทาง,งานร่วมกันนะครับเวลาเราทาง,งานร่วมกันก็จะมีเวลาที่แต่ละบุคคลนะครับแก้ไขเราก็สามารถจะดูเวอร์ชันต่างๆตรงนี้ สามารถที่จะดาวน์โหลดแต่ละเวอร์ชั่นกลับมาได้นะครับอันนี้ทำสำเนาก็เป็นการคัดลอกนะครับก็จะได้ไฟล์สำเนาโผล่ขึ้นมารายงานการละเมิดรายงานการละเมิดตรงนี้ก็เป็นการรายงานไปยัง Google นะครับ ดาวโหลดเราสามารถจะดาวน์โหลดไฟล์ของเรากลับลงมาได้นะครับจะดาวน์โหลดทั้งหมดนี้กลับลงมาตัวโปรแกรมก็จะทําการบีบอัดไฟล์ของเรานะครับแล้วก็จะดาวน์โหลดกลับมาที่เครื่องของเราเรียบร้อยแล้วนะครับดาวน์โหลดลงมาเรียบร้อยเราก็สามารถจะทําทงานแบบออฟไลน์ line, หรือทํางานปกติได้แล้วนะครับไฟล์ file ของเราก็จะย้ายกลับมาที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเมนูลบนะครับเราสามารถที่จะลบลบข้อมูลของเราตรงนี้ได้ไฟล์ที่ลบนะครับไฟล์ที่ลบจะถูกย้ายไปจัดเก็บอยู่ในตัวถังขยะตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะไปจัดการไฟล์ของเราที่เราได้ลบมาตรงนี้นะครับถ้าต้องการลบอย่างทาวนนะครับก็ให้ทําการคลิกเมาส์ปุ่มขวานะครับ แล้วก็ลบอย่างถาวรเรียบร้อยแล้วนะครับก็ลบไปอย่างถาวรหรือจะใช้วิธีการกู้ไฟล์ของเรากลับไปก็ได้เช่นกันนะครับมาจะาคลิกเลือกไฟล์ที่เราลบมาเมื่อสักครู่นี้นะครับจากนั้นกดกู้คืนนะครับเพื่อนำกลับไปยังตำแหน่งที่เราได้ทำการลบมานะครับ ไฟของเราที่ถูกลบไปก็จะถูกย้ายกลับมาอย่างตำแหน่งเดิมแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเมนูการทำงานในส่วนของไฟล์เอกสารนะครับซึ่งในรายละเอียดบางเมนูนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเรียนกันในหัวข้อต่อๆไปนะครับ